อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยใช่ไหมโดนตีตลอดเพราะว่าผิดไม่เคยมีประสบการณ์โดนคนหาว่า
อ่า
lip sync เลย
เพราะ
อ่าเพราะผม
เพราะว่า
ไม่ได้
มันไม่เพราะ
บทเป็น นักแสดงนายแบบนักร้องครบเลย
ใช่ครับผมเดินแบบเนี่ยไม่ได้เดินมานานแล้วจริงๆผมเข้าวงการงานแรกผมเนี่ยเดินแบบนะ
ไม่ได้เดินนาน
ในรอบกี่ปีเนี่ยในรอบกี่ปีที่เดิน
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นโอ้โห
เป็นไงบ้างคะที่ลุกลุ้นแบบว่าแคทวอล์กประชัน
ครับผม
โพส
ครับด้วยความที่เป็นแฟชั่นโชว์ที่ค่อนข้างรับ summer เนาะก็จะเป็นอะไรที่สดใสสดใสเราเองไม่ถนัดอยู่แล้วที่แบบต้องเดินแบบ
เออ เออ
อ่ะขอหนึ่งโพสขอหนึ่งโพสอ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ นี่ ตึงตึง
เดินหน้าตึงเนี่ยไม่ถนัดอยู่แล้ว
เออ
อ่าอ่า
แต่ว่างานนี้เป็นแบบยิ้มแย้มสดใสก็เลยแบบเข้าทางอเล็ก
อ่า
ขอหนึ่งโพสได้ไหมคะ
ครับผม อะไรนะ
ขอหนึ่งโพสแบบว่าเดินเออ
ความเท่ความหล่อความ
เอออ่ะ
smart
ขอนิดนึง
ผมขอร้องละอย่าให้ทำตรงนี้เลย
อ่ะแต่นอกจากการแบบร้องเพลงเมื่อกี้แบบมีการดึงไมค์ออกแบบเสียงดี
เป็นนักร้องด้วยเอาศิลปิน
แบบดึงไมค์ออกแล้วก็แบบ
ใช่ใช่เวลาดึงไมค์ออกมันจะดูเนียนไง
อ่า
ดูเนียนแบบดูเนียนว่าแบบร้องจริง
อ่า อ่
เออ
กลัว
า
ร้องจริงร้องจริง
กลัวคนหาว่าจะ lip sync ไงเราดึงออกเฮ้ยไม่ได้ lip sync นะมันมีประสบการณ์โดนเขาหาว่า lip sync
ไม่มีเพราะอะไรรู้ ป่ะ
backing track
ไม่เคยมีประสบการณ์โดนขอเอ้ยไม่ผมไม่เคยมีประสบการณ์โดนคนหาว่า
ทำไมอ่ะ
lip sync เลย
เพราะ
อ่าเพราะผม
เพราะว่า
ไม่ได้
มันไม่เพราะ
อะไรโถ
แต่วันนี้คนก็ไอ้นี่ไงร้องเพลงแฟนไง
เอ็นดู
เราเป็นเพลงเราเวลาเราร้องเพลงตามงานอีเวนต์เราร้องแบบเป็นงาน
เออ
entertain ให้คนดูแบบ
เออ
joy
อ๋อไม่มี
เออไม่ใช่แบบโบนี่คือสายแบบร้องเพลงเพราะอันนั้นโชว์พลังเสียง
เออ เออ
แต่ของเราเนี่ยเป็นแบบแนวแบบ ให้คนแบบ ยิ้มยิ้มเห็
เออเออ
นเราร้องแล้วก็ยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
แต่วันนี้เลือกเพลงของโบมาเลย
ลองเออลองขออนุญาตเขาหรือยัง
ฮะ
ขออนุญาต
เอาเพลงเขามาร้อง
เสียค่าลิขสิทธิ์ป่ะหรือว่า
เสียไหมเออ
มันเพลงมันมีสีมิวสิก
ของช่องไงเออ
อ๋อ
อ๋อร้องได้
ขอโบแล้วตั้งแต่เพลงออกแรกๆแล้วขอทุกเพลงอะของโบอะ
เขาเตือนอะไรไหมเขาบอกว่าเอ้ยสอนไหมสอนเราไหมแบบติวนิดนึงไหม
เออ
ติว
ว่า
วันแรกๆที่ติวอะติวเลย
ติวก็ไปตี
ว่า
แล้วผมก็คือโดนตีตลอดใช่ โดนตีตลอดเพราะว่าผิด
โอ้ย
ผิด
ตรงไหนผิดอ่ะ
แบบ นี้แบบนี้
นี่
อย่างเช่น ท่อนจบท่อนฮุกมันร้องว่า เออคนอะไรไม่รู้อยากอยู่ด้วยทุกวันเลยใช่ไหม
เออ
มันมี ท่อนฮุกหลายรอบ
เออ
แต่ละรอบเนี่ยโบเขาใส่กิมมิกไว้จบไม่เหมือนกันสักรอบ
อ๋อ อ๋อ
ท่อนแรกมันอยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
เออ
แล้วท่อนไหลมันอยากอยู่ด้วยทุกวันเลย
แล้วเราเลยยังไง
เออ
แล้วเราทำได้
จำไม่ได้จำไม่ได้
แต่ว่าในคุณโบแบบว่าเขาความสามารถรอบด้านล่าสุดภาพดิสนีย์เป็นดาราสาว
จริง ผมรับ ภูมิใจในตัวโบจริงๆ
เอออันนี้จริงๆไหมจริงๆไหมเดี๋ยวอ่านให้โบ
เออ
ดูไม่จริงเหรอ
ดู
จริง
ผมภูมิใจมากจริงๆผมภูมิใจมากแบบ เวลาเห็นน้องได้คือเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเรารู้อยู่แล้วว่าความสามารถของโบอ่ะเขาเยอะมากนอกเหนือจากงานด้านการแสดงหรือว่าเดินแบบอะไรเงี้ยฮะเรารู้ว่าเขาร้องเพลง ที่ผ่านมาเล็กเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเออโบก็แค่ อาจจะเป็น ดาราที่ร้องเพลงเพราะ อะไรอย่างนี้แต่ว่ามีคำหนึ่งที่ พี่แทนนะแทนลิปตาเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์เพลงเนาะเขามาบอกผมเองเลยบอกว่า เล็ก โบไม่ใช่แค่ดาราที่ร้องเพลงเพราะนะ โบเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะนี่
โอ้
เรามันภูมิใจขนาดไหนคะ
โอ้โห
น้ำตาจะไหลแทน
ล่าสุดเขาเป็นสโนไวท์แล้วเจ้าชายมาอยู่
นี่พูดจริงๆ ใช่
เป็นยังไงบ้าง
นี่ได้ไงเนี่ย
ใช่
คะได้ไปฟังได้ไปหรือยังได้ไปดูหรือยัง
แล้วไป ดูยัง
ก็มี ไปหาบ้างตอนน้องไปทำงานกับผมไปอัดเสียงอะไรแต่ว่ายังไม่ได้ดูพากย์ไทย
อ๋อ
เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาเวลาไปดูด้วยกัน
แต่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขามีแอบพากย์ให้ฟังไหมว่าทำเสียงการ์ตูน
มี
เออใช้
อ่ะ
มี
เสียง
โชว์หน่อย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 
เจ้าหญิงไหม
มี
อ่ะโชว์หน่อยค่ะ
พี่อเล็กอะไรเงี้ย
ยังไงยัง
เขามีแบบเพราะว่าเวลาทำงานเราก็จะมาแชร์ประสบอ่ะเวลาเราทำงานเราก็จะมาแชร์ ประสบการณ์การทำงานของเราในวันนั้นๆให้ฟังทุกวันอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่โบช่วงที่เขาอัดเสียงสโนไวท์อ่ะ
เออ เออเออ
เขาจะมาร้องเพลงบนรถ มาพูดบทบนรถอะไรเงี้ย
แล้วอย่าบอกนะว่าอเล็กเป็นแม่มดเอ้ยเป็นแม่เลี้ยง
เราชอบ เราเป็นไหม
เราฟังอย่างเดียว
เอาไป
เราฟังอย่างเดียวซึ่งมันเป็นผลงานที่เล็กภูมิใจมากไม่ว่า รายได้หนังหรือว่ากระแสหนังจะดังแค่ไหน
เออ
แต่ว่าเล็กอย่างน้อยเล็กเชื่อว่าประชาชนเนี่ยจะเห็นว่า ความสามารถของโบเขามีขนาดไหน
อย่างตอนเขามาร้องเราเป็นไง react เราเป็นไง react ตอนเราให้ฟังไงตอนนี้เขาร้องให้ฟังในรถอ่ะ
หูเราหูอันนี้ไม่ได้พูดเล่นหูจริงหูจริงเพราะว่าเพลงมันร้องยากไม่ร้องง่ายๆแล้วก็ประกอบกับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือทุกคนเล็กเชื่อว่าทุกคนจะมีเสียงของเจ้าหญิงดิสนีย์เนี่ยอยู่ในหัวอยู่แล้วซึ่งเสียงโบเขาแบบ ได้เลยอ่ะภูมิใจมาก
โชว์นิดนึงได้ไหมคะโชว์นิดนึงที่ฟังบ่อยๆอ่ะ
ไปให้โบโชว์นะ
อ๋อเหรอ
อย่าให้เล็กโชว์เลย
เอาก็
เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังท่อนแบบแล้วแบบโอ้โหพี่เล็กท่อนนี้ร้องยากมากแล้วร้องให้ฟัง ผมไม่ได้พูดตลอดว่า ก็ได้นี่
นี่
ก็ได้แล้วนี่ เขาจะมีความไม่มั่นใจนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
มันทำให้เรายิ่งหลงเขาไหมแบบว่าทำได้ทุกอย่างเลยเป็นเจ้าหญิงของเราด้วย
หลงอะเราหลงอยู่แล้วแต่ว่าเราภูมิใจมากกว่าภูมิใจแล้วตอนนี้ก็ดีใจเคยเห็นแบบเหล่าแฟนคลับจะชอบบอกว่าอยากให้คนคนนี้ถูกค้นพบอีกเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมจะมีคำนี้ใช่ไหม อันเนี้ยเลยก็ feel นั้นก็อยากให้โบถูกค้นพบอีกเยอะๆว่าแบบตอนนี้เขาถูกค้นพบเยอะอยู่แล้วแหละแต่ว่าอะไรอันนี้ก็คือความสามารถของเขาอยากให้คนค้นพบอีกเยอะๆครับผม
เป็นคู่หนึ่งที่ไม่โดนทวงคืนเลย แล้วต้องทวงคืนโบต้องทวงคืน
เพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมา มันจะมีแบบเอ้ยทวงคืนคนนู้นทวงคืนคนนี้จากคนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนเห็นว่าพวกเราอ่ะ
ใช่ ไม่มี ไม่ต้องทวง
เข้ากันแค่ไหน
เอาแฟ
อ่ะปิดท้ายฝากงานหน่อยมีละครแล้วอเล็ก
เออเห็นว่า
ดีใจด้วย ในอรอนในรอบแบบ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะเขาใช้แบบเขาใช้คำพูดแบบไม่น่ารักเลยอ่ะ
เห็นว่า
ไม่ก็อเล็กบอกเองไม่มีละครบอก
เห็นว่าเรื่องนี้พลิกบทบาทด้วยใช่ไหมคะมาแบบเป็นลายๆหน่อย
ใช่มันเป็นแบบ ตระกูลใหญ่ตระกูลโต
ไม่เราเก็บเซอร์ไพรส์ไงเราเก็บเซอร์ไพรส์เก็บเซอร์ไพรส์ไว้
อันนี้ละครในรอบกี่
หูแดง
ไม่แต่ดีใจนะแบบอเล็ก
แจ็คกะลีนครับผม
โอ้โห
เออ
แจ็คกะลีน
พูดชื่อ
นักข่าวชื่อแจ็คกะลีนครับผมเขาถามผมว่า เป็นไงจะมีละครแล้ว
ฝากด้วย ฝากหน่อย
อ่ะโอเคก็จริงๆจริงๆผมก็ไม่ได้ห่างหายจากหน้าจอเป็นนานขนาดนั้นเนาะก็ละครเรื่องล่าสุดก็คือลมเล่นไฟเพิ่งออนไปเมื่อกลางปีที่แล้วเอง
อ๋อ
ยังไม่ถึง 1 ปีเลย
เดินไปไหนมาไหนคนก็บ่นไง
บ่นว่า
อเล็กไปเล่นละครแล้ว
อเล็กไม่เล่นละคร
อเล็ก
เหรอ
ละคร
แม่งอเล็กมาอีกแล้วตอนนี้ <laughs> แต่ก็ฝากด้วยครับผมสายรักสายเลือดครับผมก็จะต่อจากคุณพี่เจ้าขาที่ฉันเป็นห่านไม่ใช่ของโบพอดีครับผมวันที่
คนบอก
10 เมษายนนี้ทางช่อง 3ครับผมก็จะเป็นละครแนวดราม่า ห้ามหัน ติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือต
อยู่ด้วยกันเยอะ มึงอยู่ด้วยกันเยอะ
อนสัมภาษณ์มันมีช่วงโปรโมทแล้วมันมีนักแสดงท่านหนึ่งในเรื่องอ่ะเขาติดคำนี้
อ่าเป็นแบบนี้
ห้าม
เออ
เป็นแนวละครแนวห้ำหั่น
เข้าบ้าน
เออ
ไม่ใช่
กันในตระกูล
ไม่ได้หั่นนะนะ
เห็นว่าเรื่องนี้เราเป็นเล่นเป็นบทร้ายด้วยใช่ไหมคะ
ขอบคุณที่เปลี่ยนเรื่องให้ครับใช่ก็ไม่ถึงกับบทร้ายแต่ว่าจะเป็นละครที่เล็กเชื่อว่า ใครที่ดูแบบซีรีส์เมืองนอกบ่อยๆอะไรเงี้ย
อ่า
คือตัวละครทุกตัวมันจะมีความน่าสงสัย
อืม
คือมันเกิดจาก มีคนตาย
อ๋อ
แล้วก็มีคนในตระกูลตายแล้วก็ ทุกคนน่ะมีความน่าสงสัยมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นฆาตกรกันทุกคน เพราะฉะนั้นก็มันจะมีเรื่องของการสืบสวนตรงนี้แล้วก็มีเรื่องของพินัยกรรมอะไรต่างๆแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาครับผม เพราะฉะนั้นฝากด้วยครับสายรักสายเลือด ละครห้ำหั่นแห่งปีนะครับผม
อ่า
10 เมษายนนี้
แล้ว แล้วที่แพ็คคู่จะถ่ายรูปซัมเมอร์กับโบที่เมื่อกี้ที่บอกทำโชว์ซิกแพคมีไหมจะมีไหมไม่มี
นี่เอามาจากไหนฮะ
อ่ะมั่วมั่วมั่ว
บอกเลยว่าเป็นห้ามหันมากจริง
ยังไม่มี
เอออ่ะโอเค
ห้ำหั่น
อ่าขอบคุณค่ะ
อย่าไม่พูดแล้วคำนี้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เล็ก
อเล็กเล็กต้องนี้ลูก
ตลก